สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งใน Plant vs Zombie ใน EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Adventure Mode นะครับ ในด่านตอนกลางวัน ในเลเวลที่ 8 ครับ ไปกันเลย เลเวลที่ 8 นี้นะครับเริ่มมีหัวกระแป๋งมาแล้วนะครับ ส่วนตัวที่ล็อกมาให้ก็จะเป็น ตัวทานตะวันนะครับ สตาร์ฟุตแล้วก็กระเทียมนะครับ เราก็จะต้องเตรียมเป็น Pea Shooter Repeater ทอนัทถังไฟ แล้วก็ ลูกแฝดของเราครับ ทานตะวันสองหัว อันนี้เราเอา Gatling ไปเลยครับ จัดเลยครับ เหมือนเดิมครับ เราจัดทานตะวันไปก่อนครับสองแถว พระอาทิตย์เราจะได้มีใช้นะครับ ตอนนี้ Zombie มาแค่2ธงนะครับ Zombie ตัวแรกมาแล้วครับ เราก็จะเก็บเป็น Pea Shooter ไปก่อนนะครับ เราก็จะเป็นทานตะวันไปเรื่อยๆ จัดทานตะวันไปครับ เต็มแล้วครับ1แถว Zombie มาไม่ซ้ำแถวครับเราต้องลง Pea Shooter ไปก่อน แล้วก็เริ่มลงทานตะวันแถวที่2ไปครับ ทานตะวันแถวที่2เริ่มมาแล้วครับ Zombie ก็เริ่มมาเหมือนกันครับตอนนี้ จัด Pea Shooter ไปครับ ทานตะวันของเรา recharge ไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ Zombie หัวกลวยเริ่มมาแล้วครับ ใส่ Pea Shooter ไปก่อนครับ ตอนนี้ทานตะวันเราเต็ม2แถวแล้วนะครับ เราจะเก็บเป็น Repeater นะครับ จัดไปครับ Repeater ตัวแรก มาสู้กับ Zombie หัวกลวยนะครับ แล้วก็ Pea Shooter ไปอีกหนึ่งตัวครับ ให้เต็มแถวครับ เราก็ใส่เป็น Repeater ไปครับ สำหรับแถวที่2 Zombie หัวกลวยกำลังมาครับ จัดไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ ทานตะวัน ของเราเริ่มผลิตพระอาทิตย์ได้เยอะขึ้นแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ทันใจเราครับ ใส่ลูกแฝดเราไปครับ ทานตะวัน2หัว จัด repeater ไปครับ ถ้าเราลงแทสได้เมื่อไหร่ก็ไม่น่าห่วงแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าเรายังลงแทสไม่ได้นะครับ แทสตัวแรกเริ่มมาแล้วครับ จัดไปครับ <coughs> จัดไปครับสำหรับเวฟแรก ยังไม่มีหัวกระแปงมานะครับ สำหรับเว็บแรกครับ ใส่ลูกแฝดไปอีกหนึ่งตัวครับ หัวกระแปงเริ่มมาแล้วครับ ใส่แทสไปครับ เพื่อเพิ่มความแรง หัวกระแป๋งจะเดินถึงแท่นหรือไม่เรามาดูกัน ยังไม่ถึงนะครับ อึดถึกทนยังไงก็ยังเดินไม่ถึงแทสนะครับ งั้นจัดแทสไปครับ ตอนนี้แทสเราเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยครับแทสเต็มแล้วครับหนึ่งแถว หัวก็แป๋งออกมาน้อยมากครับเพิ่งจะออกมาแค่ตัวเดียว พูดจบปุ๊บก็ออกมาอีกหนึ่งตัวครับใส่ Gatling ไปเลยครับ Gatling นี่จะทำให้ repeater ของเรายิงทีละ4เม็ดนะครับ เพิ่มความเร็วในการยิง แล้วก็เพิ่มจำนวนในการยิงนะครับ แต่ว่า recharge ช้าพอสมควรนะครับ Gatling หัวกระแป๋งตัวที่3เริ่มมาแล้วครับ สองตัวติดกันเลยทีเดียว3กับ4เราไม่สนใจแล้วนะครับตอนนี้เนื่องจากเราลงแทสไปแล้ว ก็ไม่มีตัวไหนปราบเราได้นะครับ ต่อไปครับแกลลิงครับ wave ใหญ่ wave สุดท้ายมาแล้วครับ เราลงแกลลิงได้แค่2ตัวนะครับ ตอนนี้ Zombie wave สุดท้ายมาเยอะมากพอสมควรนะครับ แต่ก็เรียบร้อยไปหมดครับเหลือแค่หัวกระแป๋งตัวเดียว อึดตึกทนครับ จะได้แตะแทสหรือไม่ เรียบร้อยไปครับ ยังไม่ได้แตะแทสนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบกันแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากนาย Peanut gamers ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย